นี่คือนักล่าที่อยู่บนยอดของห่วงโซ่อาหาร มันมีสายตาที่ดุร้าย แววตาที่พร้อมจะขย้ำเหยื่อทุกวินาที มีกรงเล็บที่พร้อมจะล่าเหยื่อ ไม่ว่าเหยื่อตัวนั้นจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ มีสายตาที่เฉียบขาด หากเหยื่อตัวไหนตกเป็นเป้าหมายของนักล่าตัวนี้ มันจะไม่มีทางปล่อยเหยื่อตัวนั้นให้มีลมหายใจต่อไป ชื่อของนักล่าตัวนี้ก็คือ ดิงดอง โอ้โห ต้นคลิปเนี่ยแพร่มมาซะน่ากลัวเลย สุดท้ายตายเพราะชื่อดิงดอง
โอ้ยเซ็งเว้ยอยากเตะปากคนเนี่ยไอ้เหี้ย
อันนี้นะมนุษย์นี่วิธีกินน้ำของเป็ด พอเราเหยียบเหยียบเสร็จแล้ว มันก็จะมีน้ำออกมาจากใต้ดินนั่นก็อาจจะผสมกลิ่นตีนของเราไปด้วยแต่มันอร่อยต้องขอบอกเลยว่าแซ่บเป็ดอย่างเรากินน้ำแบบนี้แหละมนุษย์โอ้ยแซ่บหลาย
อร่อยอร่อย อร่อยจริงๆเลย โอ้ชื่นชอบชื่นชอบเลย แซ่บแซ่บแซ่บหน่อย แบ่งกันบ้างดิแบ่งกันบ้างดิกินด้วยดิ
เนี่ยพวกนายถ้าพวกนายชอบคลิปของเรา ฝากกดใจกดแชร์ และกดติดตาม YouTube ให้เราด้วยเด้อ ลิงก์อยู่หน้าช่องแล้ว รีบไปติดตามเลยไอ้หำ
Bèo dạt mây trôi chốn xa xôi, anh ơi em vẫn đợi bèo dạt. Mây trôi chim xa tang tính tình cả lần, ngậm một tin trong hai tin đời, ba bốn tin chờ sao chẳng thấy anh.
Lòng dằn lòng ai mong ai.